สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส จำกัด
สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel ครับผมสุคนวัฒน์มาสรุปประเด็นข่าวกันในช่วงของวันหยุดที่ สิบสอง นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันครับทักทายกันในช่วงยามเช้านะครับวันนี้วันหยุดสบายๆนะครับคุยกันมีอะไรที่มีความคืบหน้าทั้งในเรื่องของการเมืองสังคม นะครับแล้วก็สภาพที่คุยกันว่าต้องตามข่าวกันในหลายๆเรื่องเราก็มาคุยกันแบบนี้นะครับสบายๆนะฮะวันนี้เนี่ยสถานการณ์การเมืองนะครับเราสรุปเราคุยกันแบบง่ายๆก็คือว่า ทุกคนถือมีดนะครับอยู่ข้างหลังตัวเองกันทั้งนั้นนะครับพร้อมจะเสียบจะทิ่มจะแทงหักกันจนเดินกันไม่เป็นทรงในขณะนี้นะครับเรื่องของการเมืองไทยนะครับเป็นนะครับเป็นโขนเป็นละครโรงใหญ่ ที่วันนี้เราต้องตามแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องตลกนะครับตลกร้ายนะครับบ้านเราได้เจอคณะรัฐบาลที่ มีปัญหานะครับบริหารงานไม่ได้ นะครับทำหน้าที่ของตัวเองไม่ได้เลยนะครับ การทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือสสผู้ทรงเกียรติ นะครับในสภาในขณะนี้คือป่วนและวุ่นกันไปหมดทั้งในส่วนของฝ่ายรัฐบาลนะครับและก็ฝ่ายค้านเองตอนนี้นี่ ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าการตีรวนในเรื่องเกี่ยวกับการไม่เข้าร่วมนะครับประชุมในรัฐสภานะครับไม่ไม่สามารถที่จะโหวตมติใดๆได้ในการยื่นเสนอไม่ว่าจะเป็นหัวข้อใดๆก็ตามนะครับ นะครับเคลื่อนไม่ได้จนกระทั่งให้ประธานรัฐสภา ในหัวยาวในหัวในหัวเมืองตรังนะครับในหัวชวน ไปไม่เป็นเลยงานนี้นะครับก็สั่งปิดสภากันอยู่เรื่อยๆนะครับในขณะนี้นะ ตรงจนจนกระทั่งมีความรู้สึกว่า เมื่อมันไปไม่ได้นะครับสถานการณ์ตอนนี้จะจัดการยังไง ในเมื่อของฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะครับประธานวิปฝ่ายรัฐบาลทำงานไม่ได้แล้วก็ผู้คนไม่ได้ให้การเคารพนับถือ นะครับเป็นประธานวิปฝ่ายรัฐบาลพูดไปก็อย่างนั้นนะครับคนในในในเครือข่ายไม่สามารถควบคุมหรือ control ได้นะครับก็ไม่มีใครให้ความร่วมมือนะครับจบกันไปทุกอย่างไปจบกันที่บริเวณเคาน์เตอร์กาแฟด้านหลังที่ประชุมนะครับของรัฐสภานะครับจะคุยอะไรกันไม่เข้าคุยหรือจะนอนหลับอะไรก็ว่ากันไปนะครับงานนี้ประชาชนเป็นเพียงสิ่งที่เขาบอกว่าก็เอาไว้ก่อน นะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนกับว่า ขึ้นราคาน้ำมัน กดหัวเขาไว้ เอาให้ตาย เอาให้ระบบเศรษฐกิจมันพังให้ได้นะครับเศรษฐกิจมหภาค ตายให้หมดนะครับคนไทยที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยต้องตายก่อนนะครับต้องบาดเจ็บจากจากคณะรัฐบาลชุดนี้เอาให้เรียบ เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วครับเช้านี้ขึ้นมาอีก สี่สิบห้าสิบ สตางค์แล้วนะครับน้ำมันทุกประเภทนะครับเลนก็บอกว่าจะพยายามคุมดีเซลให้ได้อยู่ที่ประมาณไม่เกินสามสิบก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับนะครับ เราเราแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าคณะรัฐบาลที่มาบริหารงานราชการแผ่นดินเนี่ย สิ่งที่ทำก็คือต้องทำให้ประชาชนมีความสุข ต้องทำให้เศรษฐกิจเดินได้ ต้องให้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที ราคาพืชผักผลไม้แพงก็ต้องไปแก้รัฐมนตรีพาณิชย์ก็ต้องลงพื้นที่ไปดูไปจัดการนะครับไม่ใช่แก้กันอยู่เห็นไหมฮะนะครับเจอหมูแช่แข็งเจอไก่แช่แข็งอะไรเต็มไปหมด นะครับใครอยู่เบื้องหลังนะครับเกี่ยวกับพวกสินค้าบริโภคเหล่านี้ก็ต้องไปจัดการ วันนี้ใครอยู่เบื้องหลังเราก็นึกถึง ภาพใหญ่ๆกันแล้วกันผมเชื่อว่าทุกคนนึกออกว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมูทั้งไก่ทั้ง ยาทั้งวัคซีนทั้งโอ้โห มันเต็มไปหมดนะครับไม่รู้ว่าเขาจะเอาผลประโยชน์กับประชาชนคนไทยมากขนาดนี้ไปเพื่ออะไรในเมื่อตัวเองก็ล้อมล่อแล้วนะครับอีกไม่กี่ปีก็ ซีมองเท่งแล้ว นะครับอยู่ไม่ได้ คุณจะอยู่ได้ยังไงครับประชาชนคนไทยเนี่ยที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขจริงๆเนี่ย นะ ทำอะไรกันไม่ได้เลยตอนนี้ตายกันหมด นะครับทำธุรกิจกันไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวนะครับตอนนี้นี่เรียบร้อยนะฮะภาคธุรกิจตอนนี้ ที่ยังเหลืออยู่ก็คือคือเป็นสัญญาเดิมๆที่เขาเคยทำกันมาก็ทำกันไปแต่มันไปไม่ได้ครับทุกคนก็ นะไปไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไงนะครับฆ่าลูกฆ่าเมียกระโดดน้ำมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบันในเมืองไทยเราจริงๆนะครับ วันนี้ผมคุยเนี่ยผมนั่งอ่านอ่านดูนะครับมีคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นแคนดิเดตเรื่องของการเข้าไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นะฮะดร.สุชัชวีร์นะครับอธิการบดีสถาบันนะครับพระจอมเกล้านะครับเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับสจลนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ย หลังจากที่โชว์รายได้นะครับที่มีมากพุ่งมากในถึงสามร้อยกว่าล้านเนี่ย ก็เลยกลายเป็น คณะกรรมาธิการปปชเองลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยเฉพาะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับเป็นประธานในการตรวจสอบนะครับในครั้งนี้เนี่ย บอกว่ามันผิดปกตินะครับตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นอธิการ ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่เข้ามาจนกระทั่งถึงวันนี้ นะครับ มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเยอะโดยเฉพาะรายได้ตอนเข้ามามีสี่สิบสี่ล้านตอนนี้นี่ เล่นเข้าไปสามร้อยกว่าล้าน นะมันเริ่มเป็นเรื่องที่แปลกนะครับสำนักข่าวอิสราก็เลยไปค้นข้อมูลนะครับไปเจอว่า บริษัทวันดีทูกรุ๊ปเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในรายการลงทุนของนางสวิตาสุวรรณสวัสดิ์ ภรรยาของสุชัชวีที่แจ้งในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อสำนักงานปปช.ที่ระบุว่ามีทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หุ้น นะครับณวันที่แสดงบัญชีคิดเป็นจำนวนเงินก็คือประมาณ สิบสี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ปรากฏอยู่อย่างก็คือปรากฏว่านายสุชัชวีเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริษัทสำหรับที่นี่ด้วยนะครับก่อนจะถอนชื่อออกมานะ ก็ก็ นี่เป็นสิ่งที่ที่โชว์อยู่อย่างหนึ่งว่าอดีตเป็นยังไงปัจจุบัน นะครับถ้ามันถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวถ้าวันนี้อดีตมันโชว์ปัจจุบันนี้ก็แสดงว่ามันมีปัญหา คณะกรรมาธิการปปช.ก็เลยจัดทำสำนวนในการตรวจสอบทั้งหมดเลยว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับขณะที่ดำรงตำแหน่งเนี่ยอยู่สามปีเนี่ยเนี่ยต้องสำแดงให้ดูเนี่ย ปรากฏว่ามีทรัพย์สินหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านจำแนกเป็นเงินสดแค่แสนเดียวนะครับเงินฝากห้าล้าน นะครับมีเก้าบัญชีนะฮะเงินลงทุนเนี่ยสิบเก้าล้านที่ดินเนี่ยสามสิบสองล้านสามแปลงโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างห้า หกสิบห้าล้าน นะครับแล้วมีเรื่องของลิขสิทธิ์หนังสือสิทธิสัมปทานอื่นๆอีกนะครับแปดล้านเก้าล้านพระเครื่องพระเลี่ยมทองนี่มีเยอะมากอาวุธปืนยี่สิบสี่กระบอกหนี้สินยี่สิบหกล้าน นะครับนางสวิตาสุวรรณสวัสดิ์เนี่ยนะครับปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบแปดปี นะครับคู่สมรสเนี่ยเป็นคู่สมรสของคุณสุชัชวีเนี่ยนะครับมีทรัพย์สินเนี่ยสองร้อยล้าน นะจำแนกเป็นเงินสดเนี่ยแปดแสนเงินฝากสิบสี่ สิบสี่ล้านนะครับแปดบัญชีเงินลงทุนสามสิบสามล้านให้เงินกู้ยืมไปสิบหกนะครับโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมีสามสิบ สามสิบล้านนะฮะยานพาหนะมีแปดล้านรถยนต์สามคันนะครับชุดเครื่องเพชร ทองคำแท่งทองรูปพรรณนาฬิกายี่สิบหกเรือน นะครับกระเป๋าแบรนด์เนมสามสิบสี่ใบนะครับพระเครื่องเลี่ยมทองหนึ่งร้อยสิบห้าองค์ นะภาพเขียนแล้วก็มีหนี้สินอยู่ประมาณสักแปดล้านนะครับรวมทั้งสิ้น มีทรัพย์สินทั้งหมดที่สำแดงอยู่ก็คือสามร้อยสี่สิบสองล้าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบห้าล้านบาท รายได้ต่อปีประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ล้านนะครับ ก็ ยุคที่นั่งอธิการบดีสจลเนี่ยนะครับ มีการลงทุน ประมาณ สี่สิบสอง รายการ นะครับโดยเป็นการลงทุนจากวันดีทูกรุ๊ปเนี่ยนะครับของนางสวิตาสุวรรณสวัสดิ์นะครับซึ่งมันก็มีการสำแดงด้วยเช่นกันนะครับว่านะครับไปจดทะเบียนจัดตั้งเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยทุน สอง ล้านบาทอยู่ที่ทุ่งสุขลาศรีราชาชลบุรี นะเป็นธุรกิจนะครับที่จดร่วมกับนางผ่องพันธ์สัจเจริญนะครับครั้งนี้เนี่ยเขาได้แจ้งไปด้วยนะครับว่า มีการไปประมูลนะครับ ประมูลงานภาครัฐ นะครับทั้งเรื่องของส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคม นะครับมีการประมูลเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับซึ่งเราก็ได้ทราบรายละเอียดมาว่าประมูลที่มช.ก็มีนะครับ กระทรวงคมนาคมก็มีมีคู่สัญญา ที่ทำโดยบริษัท Transcoast นะครับเป็นธุรกิจแห่งที่สองของภรรยานายสุชัชวีนะครับก็ โอ้โหคู่สัญญาก็มีเยอะเลยนะครับ นั่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับมีการสัญญาทำโครงการกรมการขนส่งทางบกเนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านนะฮะนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี่มีสิบเจ็ดล้าน กรมทางหลวงนะครับเก้าแปด เก้าล้านแปดนะครับ อ่าแล้วก็ จัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับการจัดตั้งศูนย์บริการการจราจรอุบัติเหตุหนึ่งแห่งนี่เก้าสิบเก้าล้านนะครับเป็นผู้ได้งานนะฮะนะครับประกวดราคาจ้างงานต่อติดตั้งศูนย์บริการจราจรและอุบัติเหตุนะครับของหน่วยงานกรมทางหลวงเพิ่มเติมก็คือเก้าสิบเก้าล้านอีกสัญญาหนึ่งนะครับก็ ซื้อครุภัณฑ์ที่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องกระจายสัญญาณกล้องโทรทัศน์ ซี ซี ที วี นะครับก็ประมาณแสนเก้านะครับก็ถือว่าเป็นย่อมๆจริงๆแล้วมีโครงการอีกหลายโครงการนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังดำเนินการตรวจสอบบริษัทที่เป็นบริษัท ก็เรียกว่าเป็นบริษัทจัดตั้งอีกบริษัทหนึ่งของ ภรรยาของคุณสุชัชวีนะครับ งานนี้ก็ต้องตามกันต่อครับว่า งานที่เขาไปประมูลที่อปท.นี่มีอะไรอีกบ้างนะครับเห็นเขาบอกว่าเยอะเลยนะครับเยอะเลยส่วนใหญ่ได้งานก็เห็นเขาบอกในช่วงปีหกสามสรุปออกมาเนี่ยมีเงินรายได้ที่เข้าสู่ระบบนะครับจากการประมูลงานเนี่ย ประมาณนะฮะประมาณร้อยกว่าล้านร้อยหกสิบสามล้านนะครับแต่สรุปทั้งสิ้น งานนี้ เป็นเผือกร้อนเป็นความรู้สึกของนายสุชัชวีบอกว่า แม่นะครับลงมาแข่งขันด้านการเมืองเนี่ยนึกอยู่แล้วเชียวว่ามันจะต้องเกิดปัญหาแบบนี้ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะลงในนามของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับซึ่งมีการขุดคุยเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นสิ่งที่คุณสุชัชวีจะต้องไปตอบนะครับตอบให้กับ ประธานกรรมาธิการปปช.ว่าไอ้สิ่งที่ได้มาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมากถึงตั้งแต่ จากนะครับปีห้าแปดจนถึงเนี่ยตอนเนี้ย ทำไมเงินมันโดดมาขนาดนี้ทั้งที่แจงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยตอนแรกสี่สิบสี่ล้านขึ้นมาประมาณสามร้อยกว่าล้านโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับก็คุยให้ฟังแล้วกันนะครับคุยคร่าวๆให้ฟังนะครับสรุปกันแต่อีกคนนึงเนี่ยผมอยากคุยมากเลยนะครับคันปากมากเลยก็คือนะครับคุณกุลิศสมบัติสิริ ปลัดกระทรวงพลังงานนะครับตอนนี้นี่มีทรัพย์สินอยู่เจ็ดร้อยสิบเจ็ดล้าน วันนี้สถานการณ์การ กระทรวงพลังงานโดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันราคาก๊าซหุงต้ม มีปัญหากันหมดทุกอย่างขึ้นกันเป็นว่าเล่นเช้าวันนี้ขึ้นอีกแล้ว นะครับไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่อยู่เบื้องหลัง ใครที่กำลัง กอบโกยผลประโยชน์ก้อนนี้ นะครับโดยอ้างยิงจาก สถานการณ์ราคาน้ำมันโลกนะครับที่มันขยับตัว นะ จริงๆแล้วเราเป็นผู้ลงทุนในการขุดน้ำมัน เราเป็นผู้มีบ่อก๊าซธรรมชาติที่ภาคใต้เยอะมาก นะครับรวมถึงน้ำมันดิบที่ในประเทศเราเนี่ยมีนะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับที่ เซ็นสัญญาขุดเจาะกันไปเรื่อยๆเนี่ยท่านไม่ได้แถลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเราเป็นแหล่งผลิตน้ำมันดิบส่งออกด้วย นะครับและเป็นผู้นำเข้าเซ็นสัญญากับประเทศโอมาน นะครับลากยาวปีนี้ปีหกห้าเนี่ยต้องส่งอีกไม่รู้เท่าไหร่ แต่ไปตกลงกันดีท่าไหนว่าราคาน้ำมันจะต้องโดดขึ้นขนาดนี้ ไอ้ส่วนที่เป็นเรื่องของสรรพสามิตภาษีท้องถิ่น ภาษี ภาษีการเมืองนะครับภาษีแวต ภาษีที่ไม่ควรจะบวกให้กับประชาชนในภาวะอย่างนี้ท่านก็บวกกันเละเทะนะครับตอนนี้สรุปแล้วทรัพย์สิน ของกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานเจ็ดร้อยสิบเจ็ดล้านบาทโอ้โหหรูหราใครก็อยากไปเป็นครับเนี่ยนะครับรัฐวิสาหกิจไทยราชการไทยเป็นเมื่อไหร่แสดงบัญชีทรัพย์สินอู้ฟู่อู้ฟู่กันทุกคนนะครับวันนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ